เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าปัญหา PM 2.5 หนักจริงๆในปีนี้นะครับตอนนี้เองในทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับเขาก็ย้ำทุกหน่วยงานยกระดับในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นะครับบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นและก็มีการประกาศนะครับขอความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 อย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องด้วยครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการติดตามสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของประเทศไทยห่วงใยประชาชนที่อาศัยและทำกิจกรรมในพื้นที่ที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 รุนแรงครับกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในการเร่งแก้ไขปัญหา PM 2.5 ตามแนวทางปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองภายใต้3มาตรการสำคัญครับคือการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่การป้องกันและลดปัญหามลพิษที่ต้นทางแหล่งกำเนิดและการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษรวมทั้งแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ภายใต้แผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองในปี 2566 นี้ด้วยนะครับ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กำชับค่ะให้ยกระดับเชิงปฏิบัติการให้เข้มข้นขึ้น ทั้งการปรับแผนค่ะแล้วก็การตรวจสกัดรถควันดำการเข้มงวดในเรื่องของการก่อสร้าง การตรวจโรงงาน การบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มข้นและจริงจัง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงการงดเผาในพื้นที่โล่งทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตร วัชพืชต่างๆ ขยะ แล้วก็การเผาป่าค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศ หากเผานะคะก็จะมีความผิดตามกฎหมายด้วยค่ะ
ครับผมทั้งนี้เนี่ยนะครับทางด้านของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศครับก็ได้มีการประกาศห้ามเผาปี 2566 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือแล้วจนถึง 30 เมษายน 2566 ยกเว้นจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่ประกาศห้ามเผาในที่โล่งถึง 16 เมษายน 2566 อีกทั้งนายกรัฐมนตรีครับยังเน้นย้ำถึงการดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปี 2566 ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เป็น single command นะครับในการยกระดับการลดการเผาอย่างเด็ดขาดในช่วงวิกฤต
ค่ะ
รวมทั้งการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผ่านโปรแกรม Burn Check เพื่อให้สามารถควบคุมจุดความร้อนได้ในระดับที่เหมาะสม ไม่ทำให้ค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานจนสูงเกินไป เพราะเหตุการณ์ไฟป่าและจุดความร้อนเป็นอีกปัจจัยและสาเหตุสำคัญของปัญหา PM 2.5 ที่เกิดขึ้นขณะนี้ ขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมีการติดตามเฝ้าระวัง และประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อปรับแผนการปฏิบัติให้สอดคล้องทันกับสถานการณ์ เพื่อลดผลกระทบด้านสุขภาพเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม และดำเนินการชีวิตประจำวันของประชาชนให้มากที่สุดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะได้มีการขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การฝึกซ้อมระดมพลดับไฟป่าแล้วก็จัดแนวป้องกันไฟป่านะคะ2แผ่นดินโดยได้มีการส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหมอกควันกับประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเมียนมาด้วยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เน้นย้ำนะคะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนกลางแล้วก็ระดับพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับพื้นที่บริเวณชายแดนประเทศเพื่อนบ้านให้ประสานความร่วมมือค่ะกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะในการแก้ไขปัญหาไฟป่ารวมไปถึงหมอกควันแล้วก็ PM 2.5 อย่างใกล้ชิดแล้วก็ต่อเนื่องค่ะอย่างเช่นการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการใช้รถไฟฟ้ารวมไปถึงการปรับใช้พลังงานหมุนเวียนหรือว่าพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การลดใช้พลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงจากฟอสซิลซึ่งสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาด้านพลังงานของทั่วโลกในการที่จะร่วมมือกันลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อนำไปสู่การพัฒนาแล้วก็การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกันค่ะ
ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ จะมีการสื่อสารเชิงรุกในการแจ้งเตือนป้องกันกับประชาชน รวมทั้งการเพิ่มความเข้มข้นครับในการปฏิบัติการ โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องและมาตรการต่างๆ ที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง และแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ภายใต้แผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ปี 2566 โดยย้ำครับให้ขับเคลื่อนการปฏิบัติให้มีผลและครอบคลุมเป้าหมายทางพื้นที่เมืองพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ป่า โดยใช้กลไกระดับพื้นที่กำกับเข้มนะครับพื้นที่เพาะปลูกอ้อย ข้าวและข้าวโพด และพื้นที่ป่า และให้ติดตามเฝ้าระวังจุดความร้อนเพื่อลดต้นเหตุของการเกิดปัญหา PM 2.5 ให้บรรลุผลสำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้ รวมไปถึงการทำความเข้าใจกับประชาชน และกลุ่มเป้าหมายที่เป็นต้นเหตุ และเกษตรกรเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการตระหนักรู้และร่วมมือกันป้องกัน PM 2.5 ในช่วงเวลาวิกฤตดังกล่าวด้วยนะครับ
ณขณะนี้เองนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเช็คสภาพอากาศในพื้นที่ที่เราอยู่ได้นะคะเพราะว่าจะได้ป้องกันตนเองโดยประชาชนค่ะสามารถที่จะติดตามสถานการณ์ภาพรวมนะคะของ PM 2.5 ผ่านทางเว็บไซต์ airflowthai.com หรือว่า airbkk.com นะคะรวมทั้งแอปพลิเคชัน Airflow Thai แล้วก็ airbkk เพื่อที่จะทราบมาตรการที่เหมาะสมในการป้องกัน แล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองให้ปลอดภัย โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับ เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้นะ ก่อนที่ท่านเนี่ยจะไปทำอะไรข้างนอกเนี่ยนะฮะผู้ชมเนี่ยอย่างของผมเองนะครับ
ค่ะ
ก็มีโหลดไว้อย่าง
ค่ะ
Air 4 ไทยเนี่ย
อืม
โหลดเข้าไว้ในเครื่องเลยก่อนที่ผมจะออกไปข้างนอกนะ เช็คกันสักนิดนึงนะครับว่าบริเวณที่เราอยู่จังหวัดที่เราอยู่ณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะฮะเนี่ยคือ
ค่ะ
Air 4 ไทยนะครับเข้าไปนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ไปเช็คดูสภาพอากาศที่เกิดขึ้นณขณะนี้ได้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ในพื้นที่เป็นอย่างไร
กดเข้าไปแล้วนะครับโหลดกันสักครู่หนึ่งวันนี้นะครับ อากาศในพิษณุโลกค่อนข้างที่จะดีกว่าหลาย
พิษณุโลก 67
ๆ วันที่ผ่านมาเลยนะครับ
ค่ะ